คุณกำลังฟัง NBU Podcast รวมเรื่องราวและสาระดีๆ ที่เป็นประโยชน์ให้คุณผู้ฟังทุกคน โดยคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ และนักศึกษาชมรมวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ North Bangkok Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ NBU Podcast Podcast ที่จะนำสาระและเรื่องราวดีๆ ที่จะเป็นประโยชน์มาฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน โดยคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ วันนี้อยู่กับผม นายบุรสกรทองใบ สำหรับ episode นี้นะครับ มีชื่อตอนว่าสีสันสื่อใจ และชื่อเรื่องก็คือ จิตวิญญาณสื่อใจนั่นเอง โดยการที่จะพูดถึงสีและก็จิตวิทยาด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าเกี่ยวกับจิตวิทยาและสีนั้นมีความเชื่อมโยงกันมากๆในชีวิตประจำวันเลย ไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆ แบรนด์ต่างๆ แล้วก็สิ่งที่อยู่รอบตัวของเราเป็นสีสันหมดเลย ซึ่งแต่ละสีนั้นจะสื่อถึงความหมายต่างๆ ทำให้เราได้รู้ถึงจิตใจของบุคคล และก็ตอบโจทย์ของสินค้านั้นๆในแบรนด์ต่างๆการตลาดด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมานำเสนอกันเลยนะฮะว่าสีสันแต่ละสีนั้นจะสื่อถึงอะไรบ้าง อะไรจะสื่อถึงจิตใจบ้าง และก็แบบไหนถึงจะเหมาะกับการทำธุรกิจบ้าง เอาละครับ มาเริ่มกับสีแรกเลยนะฮะ ก็คือสีแดงนั่นเองนะฮะ โดยสีแดงนะครับจะเป็นสีที่ดึงดูดความสนใจมากที่สุดเลย และเป็นสีโปรดของผมด้วย <laughs> จะมีความเกี่ยวข้องอารมณ์ที่รุนแรงมากๆเลยนะครับ อย่างเช่น ความรัก ความหลงใหล และความโกรธ โดยสีแดงๆนี้นะครับว่า เราจะได้เห็นเลยว่ารูปเป็นรูปทรงหัวใจอ่ะจะเป็นสีแดงหลักๆเลย เราจะเห็นกันว่อนเลยตามสื่อต่างๆ หรือไม่อาจจะในชีวิตประจำวันเลยด้วย และก็จะเป็นสีสากลที่จะสื่อถึงความรุนแรงด้วยนะครับว่าเป็นความแข็งแกร่ง ความมีอำนาจ ความกล้าหาญและอันตราย ภาพเหล่านี้นะฮะจะไปเห็นตรงที่ป้ายสต็อปของจราจรนะฮะ เราจะเห็นกันเลยว่ามันจะมีสีแดงบอกอยู่ให้สื่อถึงว่าไอ้ตรงเนี้ยมันอันตรายนะ ไม่งั้นก็อาจจะมีตัวเป็นตัวหนังสือสีแดงที่เป็นการห้ามเอาไว้ เราจะเห็นเลย บางครั้งอ่ะเราไม่ได้อ่านตัวหนังสือตรงนั้น เราก็รู้เลยว่าโอเค รู้สึกไม่ปลอดภัยว่ะ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นเกี่ยวกับสีอ่ะ มันอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับสัญลักษณ์เข้ามาเกี่ยวด้วย แต่เราจะไม่พูดในเรื่องนี้กัน ซึ่งจะบอกกันว่าสัญลักษณ์กับสีอ่ะก็มีความเกี่ยวข้องเหมือนกัน มันจะทำให้สื่อได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อ่า โอเคนะครับ นอกจากนั้นนะครับ จะเป็นสีที่สื่อถึงชีวิตชีวา ความเร้าใจและน่าตื่นเต้น อย่างที่เห็นนะครับว่าจะสีพวกนี้ถ้าเกิดเวลาเราเห็นอะไรแบบนี้ มันจะรู้สึกตื่นเต้นด้วย บางครั้งจะรู้สึกแบบ อยู่ไม่นิ่งอ่ะ เออ อยู่ไม่นิ่ง แล้วก็มีความเชื่อมโยงเรื่องเพศด้วย เพราะงั้นมันจะถึงความเร้าใจไง ใช่ไหม เรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อความอยากอาหารด้วย อยากอาหารนี่เราจะเห็นเยอะมากๆเลยในอาหารที่เป็นแบบ อาจจะเป็นแกงที่แบบเข้มข้นมากๆ อย่าง เอ่อ ส้มตำอย่างเงี้ยเราจะเห็นมะเขือเทศจะเป็นหรือก็พริก มันจะดึงดูดสายตาเรามากๆเลย ครับผม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นสีส้ม ซึ่งสีส้มนะครับจะเป็นสีที่สื่อถึงการให้กำลังใจในแง่ดีและความมั่นใจในตนเอง เป็นคนเปิดเผยด้วยนะครับ ไอ้สีพวกนี้จะเป็นสีที่ว่าเป็นการชูใจเราทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ไม่ ไม่ดาวมากเกินไป มันจะเป็นสีทางบวกนะครับว่า เออ โอเค สีนี้อาจจะ อาจจะเป็นสีโปรดของหลายๆคนด้วย เราจะเห็นตามธรรมชาติทั่วไปนะฮะ อย่างพระอาทิตย์อย่างเงี้ย ก็เป็นการที่แบบ ชูใจ เป็นการที่ทำให้เรานึกถึงแง่บวกว่า เออ พระอาทิตย์สดใส อะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมันจะบางคนมันจะคิดแบบจินตนาการไปเรื่อย อะไรประมาณนี้ แล้วก็สีส้มจะเป็นสื่อถึงความอบอุ่น และก็ความสุขด้วย ถ้าเกิดเราดูสีไม่ออกอ่ะ เราสามารถเปรียบเทียบกับอย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้นะ ก็คือพระอาทิตย์นั่นเอง เราจะรู้สึกถึงความอบอุ่นของมัน ความร้อนของมัน บางทีเราก็จะความสดใสด้วย อ่า สร้างแรงบันดาลใจความกล้าหาญ ความกระตือรือร้น กระปรี้กระเปร่า และมีชีวิตชีวา และเป็นตัวกระตุ้นความอยากอาหารด้วย ความอยากอาหารน่ะ อย่างที่บอกไปเลย มันจะคล้ายๆกับสีแดง แต่ว่าอันเนี้ย ถ้าเกิดเอาแบบที่เราเห็นภาพมากที่สุดก็คือ คงจะเป็นพะแนง เออ แล้วก็แกงเผ็ด พวกนี้เราจะเห็นอยู่แล้วว่าเป็นสีที่แบบสดมากๆ แล้วเรารู้สึกแบบเราอยากกิน แค่พูดตอนนี้ผมก็หิวแล้วอะ <laughs> จริงๆ โอเคฮะ เอาต่อไป จะเป็นสีเหลืองครับ สีเหลืองนี่จะเป็นสีที่อ่อนลงมาจากสีแดงแล้วก็สีส้มลงมาอีกทีหนึ่ง โดยสีเหลืองนะครับจะเป็นสีที่ สื่อถึงจิตใจแล้วก็เรื่องสติปัญญาสมองซีกซ้ายเกี่ยวกับด้านตรรกะเป็นหลักเลย สมองนะครับมันจะมีทั้งด้านตรรกะและก็ด้านสร้างสรรค์นะครับ อันนี้จะเป็น เน้นๆไปเลยว่าจะอยู่ซีกซ้ายเป็นหลัก เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความคิดจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ แนวคิดใหม่ๆ การสร้างสิ่งใหม่ๆนะฮะ ก็สีนี้ก็อาจจะมีมาเกี่ยวข้องด้วย ยกตัวอย่างอย่างเช่นสีหลอดไฟนะครับ สีหลอดไฟตอนแรกๆก็จะอาจจะออกเป็นสีเหลือง สีส้มอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นสีแบบนี้เลยให้ความส่องสว่างของเรา โดยจะเป็นความให้การความหวัง ความสุขด้วย แล้วก็ความสนุกสนานด้วย ต้องบอกไว้เลยนะฮะว่าสีแต่ละสีไม่ใช่ว่าจะเป็นความหมายเฉพาะตัวนั้นๆไปเลย สีอื่นไม่สามารถมีความหมายใกล้เคียงกันได้ ไม่ใช่นะครับ แต่ละสีมันสามารถมีความหมายที่สื่อถึงความ รู้สึกนั้นๆได้แบบมากกว่าหนึ่งสีได้ อ่า ต้องพูดงี้ มันทำได้ เป็นสีที่สื่อถึงความอบอุ่น แล้วก็ความสุข สร้างความร่าเริงและขี้เล่นทำให้จิตวิญญาณของผู้คนสดใส เอ่อ ถ้าเกิดสีพวกนี้ในตามแอนิเมชันนะครับ มันจะเห็นในตรงที่ Inside Out มันจะมีตัวละครตัวหนึ่งเป็นตัวสีเหลือง จะเป็นสื่อของความสุข จริงๆอ่ะในพวกนี้จะสื่อถึงจินตนาการหมดเลย ถ้าเกิดใครเคยดู Inside Out นะครับ เป็นแอนิเมชันของ Pixar ลองไปดูได้นะฮะ จะมีสีแดง สีม่วง สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีเหลือง ในพวกนี้แต่ละสีก็จะมี character เฉพาะตัวของมัน โดยที่เราเกริ่นไปแล้วมีอยู่สองสีด้วย อ่า โอเคครับ แต่ว่าสีที่มันมีข้อดีอ่ะ มันก็ต้องมีข้อเสียด้วย ถ้าเกิดมีสีเหลืองมากเกินไปอ่ะ มันก็จะจะทำให้เกิดความวิตกกังวล ความหวาดกลัวมากๆ แล้วก็มีความปั่นป่วนในจิตใจนะครับผม สำหรับคนที่เครียดนะฮะ หรือว่าคนที่วิตกกังวลง่ายๆอ่ะ การที่อยู่กับสีเหลืองเยอะๆก็อาจจะเป็นอันตรายทางจิตใจได้ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ โอเคครับ มาลำดับต่อไปกันเลย เป็นสีเขียวนั่นเองนะฮะ สีเขียวนั้นจะเป็นสีที่เห็นได้ตามต้นไม้ใบหญ้า แล้วก็ตามธรรมชาติต่างๆ หรือป่าไม้เป็นพื้นที่โล่งกว้างเลย เราจะเห็นแบบนี้เป็นสีเขียวหมดเลย สีเขียวมันก็จะสื่อถึงเป็นความเป็นธรรมชาติ ความสมดุล และก็การเจริญเติบโต ความสงบ และความปลอดภัย พวกนี้นะครับจะมันจะมันจะเป็นฟีลนั้นอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราแบบว่าเราเข้าไปในป่า เราก็จะอาจจะรู้สึกถึงความเย็น ความชุ่มชื้นในใจของเราด้วย อาจจะให้รู้สึกสบายตัว และเป็นสัญลักษณ์ด้วยนะครับว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคี การรักษาความมั่นคงด้วยนะ นอกจากนี้นะครับ พูดถึงความมั่นคงและก็ความพึ่งพาในตัวเองแล้วอ่ะ สีเขียวนั้นไม่ใช่ว่าเป็นจะเป็นสีเดียวเลย มันจะแบ่งเป็นเฉดสีต่างๆได้ด้วย ตามความเข้มความอ่อน อันนี้จะมีสีเขียวเข้มด้วยนะครับ สีเขียวเข้มนั้นจะสื่อถึงความเกี่ยวกับการเงิน เกี่ยวกับธุรกิจการเงิน และก็ศักดิ์ศรีด้วย ธุรกิจบางธุรกิจนะครับจะเกี่ยวกับสีเขียวเป็นหลักเลย อาจจะเป็นตามแบงค์ธนบัตร ยี่สิบ อ่า จะเป็นสีเขียว จริงๆจะมีประเทศอื่นด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครสังเกตเห็นมันจะมีสีเขียวอ่ะอยู่ในนั้นด้วยอยู่ตลอดอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับการเงิน อาจจะเป็นรูปกราฟิกการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเห็นกันชัดๆเลย นอกจากจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ จะมีสีเขียวอ่อนด้วยที่จะมีความเกี่ยวข้องกับการเกิดใหม่ การเจริญเติบโตและความสดใหม่ อันนี้จะเหมือนกับต้นไม้ที่ยังเป็นต้นอ่อนๆเล็กๆ ที่ยังเป็นสีเขียวยังไม่เข้มมาก กำลังค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมากลายเป็นต้นไม้ใบหญ้าที่มีความแข็งแรง ยากที่จะล้มได้ ก็จะสื่อถึงความเติบโต เอ่อ เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับผม มันจะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นธุรกิจนะฮะจะเป็นธุรกิจที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพการรักษาแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติด้วย อืมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ เอาละต่อไปจะเป็นสีสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าทั้งสองสีเนี่ยสามารถนับรวมเป็นเฉดสีเดียวกันได้เลยนะครับแล้วก็จะมีความหมายคล้ายๆกันด้วยสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้านะครับจะเป็นสีที่มีความหมายถึงว่าความไว้วางใจความสงบสุขมันแสดงให้เห็นถึงความภักดีความซื่อสัตย์ตลอดไปจนความอนุรักษ์นิยมและความสามารถในการคาดเดาได้ด้วยมันทำให้รู้สึกว่าสีเนี่ยดูมีความเป็นมิตรมากๆเลยแต่ว่าสีพวกนี้นะครับมันจะเป็นสีที่ไม่ได้สื่อทางนั้นทางเดียวจะเป็นสีตรงกันข้ามกับสีแดงด้วยจะมีผลตรงข้ามกับสมองมากกว่าสีแดงอ่าต้องพูดงี้ถ้าเกิดเป็นในเชิงวิทยาศาสตร์สีน้ำเงินนะครับจะเป็นสีที่สงบลดความตึงเครียดและลดความกลัวด้วยชะลออัตราชีพจรและลดความอยากอาหารด้วยนะครับสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดปัญญาและก็อุดมคติที่สูงขึ้นแต่ก็จริงใจสงวนไว้และเงียบความเย็นและมันสร้างความรู้สึกปลอดภัยพวกนี้จะเห็นได้ตามออฟฟิศออฟฟิศเนี่ยจะมีสีฟ้าสีน้ำเงินนี่เข้ามาเกี่ยวด้วยอยู่แล้วทำให้เรารู้สึกแบบว่าสบายใจรู้สึกสงบไม่ไม่ค่อยร้อนมันอาจจะเป็นแบบเป็นการหลอกจิตใจของตัวเองด้วยนะว่าในสิ่งที่เรามองเห็นนั้นอาจจะไม่ได้เป็นตามนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับผมโอเคฮะเข้ามาสู่สีสุดท้ายกันเลยดีกว่าอย่างสีม่วงฮะสีม่วงนี้จะเป็นสีที่แตกต่างจากเพื่อนๆหมดเลยจากที่พูดมานะครับสีม่วงนะครับจะเป็นสีที่จินตนาการแล้วก็เรื่องจิตวิญญาณสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้มีอุดมการณ์สูงคนที่มีอุดมการณ์สูงก็จะหมายถึงว่าจะเป็นคนที่มีอำนาจหรือว่ามีความคิดที่เอาแน่นอนอยู่แล้วสีม่วงนี้ก็จะสื่อถึงความหมายนี้ได้นอกจากนี้นะคะจะเป็นสิ่งที่สื่อถึงว่าเป็นความคุ้นคิดอ่าความคุ้นคิดช่วยให้เราสามารถเชื่อมต่อกับความคิดที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้แล้วก็จะมีสื่อแสดงถึงความมั่งคั่งมักใช้เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงหรือว่าดีกว่าของพรีเมียมนะครับเอ่อเอาจริงๆถ้าเกิดไม่ใช่ตามธุรกิจเราจะอาจจะเป็นเกี่ยวกับเกมเกมเกี่ยวกับ อาร์ โอ วี อย่างเงี้ยสังเกตดูนะครับว่าตรงแรงค์อ่ะมันจะมีสีม่วงเกี่ยวกับอยู่แล้วซึ่งสีม่วงอ่ะจะเป็นสีที่แรมากๆตอนช่วงที่เราลงแรงค์ด้วยถ้าเกิดยศสูงเขาจะโอ้โห รู้เลยว่าคนนี้ยศสูงแน่ๆเพราะว่ามีสีม่วงเข้ามาเกี่ยวด้วย เอาละครับ ขอบเนื้อหาดีๆนี้นะครับก็ได้มาจาก The Wisdom Academy ต้องขอบคุณเนื้อหานี้ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ สาระและเรื่องราวดีๆ ที่จะเป็นประโยชน์ที่วันนี้นำมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน ติดตาม NBU Podcast โดยคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพกันได้ใหม่ใน episode หน้า วันนี้บุรัสกรทองใบ ลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีครับ
กลับมาติดตามรับฟัง NBU Radio รวมเรื่องราวและสาระดีๆ ที่เป็นประโยชน์ให้คุณผู้ฟังทุกคนใน episode หน้า ทางแฟนเพจ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า North Bangkok Radio รวมถึงสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์